สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกชาวสองชาว สปป.ลาว สมาชิกทุกเชื้อชาตินะคะ แล้วก็ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ สถานะที่สามของชาวกุมนะคะ ประจำเดือนเมษายนนี้ นั่นก็คือคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไพ่เรื่องราวอาจจะสลับตัวตนกันได้นะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะตรงนี้ พลังงานของชาวกลุ่มคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Medicine Wisdom นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าตัวของคุณเองอะนะคะ เป็นคนที่ ที่สามารถที่จะเข้มแข็งแล้วก็เยียวยาจิตใจของตัวเองได้นะคะ ตรงนี้ หรือในหนึ่งอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดมากนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมาเจอกับพิษของความรักก็ได้นะคะ อืม ก็เลยอาจจะต้องเยียวยาตัวเอง Be brave and true นะคะ Spirit Warrior นะคะ เหมือนคุณอยากที่จะแบบกล้าหาญกล้าเผชิญ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากๆก็ได้นะคะ เอ่อ Rockstar นะคะ I am a million different things at a million different times นะคะ เหมือนกับมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณ คุณอยากกลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะ คุณอาจจะแตกต่างจากคนอื่นๆ แต่คุณมีเอกลักษณ์ในตัวเองที่แบบดีงามมากๆนะคะ ที่คุณภูมิใจในตัวเองมากๆ แล้วตอนนี้เหมือนกับว่า คุณกำลังอยากที่จะกลับมาเป็น ตัวคุณที่น่าภาคภูมิใจนะคะ แบบวันเก่าของคุณก็ได้ อืม เดี๋ยวขอมาดู จากไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น When I'm turned into the energy of abundance นะคะ I become abundant เออ เหมือนกับตอนเนี้ยคุณพยายามเปลี่ยนจุดโฟกัสมาในเรื่องของการกลับมาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ให้กับตัวของคุณก็ได้ เหมือนกับว่า มันมีความผิดหวังอะไรบางอย่างในความรักครั้งนี้จนคุณเหมือนกับว่า ไม่อยากโฟกัสที่ความรักก็ได้นะคะ อยากกลับมาโฟกัสที่ความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะ I am kind loving toward others while creating clear boundaries นะคะ that protect my good feeling emotion เหมือนกับคุณเป็นคนที่แบบว่าใจดีมีเมตตานะคะ เป็นคนที่แบบชอบมอบความรักความห่วงใยให้กับผู้อื่นเสมอนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยเหมือนกับว่า คุณพยายามนะคะที่จะเหมือนกับ เคลียร์ความรู้สึกอะไรบางอย่างของคุณ ปกป้องความรู้สึกอะไรบางอย่างคุณให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมก็ได้นะคะ หรือขอพื้นที่ส่วนตัวกลับคืนมา เกิดอะไรขึ้นกับชาวกุมภ์ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อม ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ My greatest spiritual shifts นะคะ don't come through force นะคะ they come through freedom โอ้ เหมือนคุณอยากปลดปล่อยความรู้สึกอะไรที่เป็นในแง่ลบของคุณไปสู่อิสระ อืม มันดูมีมีความรู้สึกที่มันแบบอึดอัดคับข้องใจอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับความรักครั้งนี้จนคุณรู้สึกเหมือนกับว่า อยากที่จะแบบหลุดพ้นออกไป จากตรงนี้ก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ค่อนข้างอาจจะสลับซับซ้อน <laughs> รักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือเปล่านะคะ อ่ะมาลุ้นกันดีกว่านะคะ พลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวดูเรื่องราวจากไพ่ของพี่หมีน้องหมีกันดีกว่านะคะ พี่หมีน้องหมีช่วยบอกหน่อยเล่าเรื่องหน่อยนะคะ โอ้ยเด็ก โอ้ยจำไม่ได้แกล้งนะ <laughs> เออ แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นพลังงานที่ขึ้นมาตรงนั้น คุณอยากหลุดพ้นอยากเป็นอิสระ ไพ่เดทที่ขึ้นมาก็คือถูกต้องนะคะ เพราะว่าอยากที่จะจบ อยากที่จะหลุดพ้น อยากที่จะเป็นอิสระจริงๆ อืม นะ <laughs> เอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ขอดูต่อก่อนนะ เด็กถือถ้วยนะคะ อาจจะเป็นคู่กรณีของคุณหรือเปล่า ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็มีไพ่ของหกไม้เท้า Let Fun นะคะ มีไพ่ของเจ็ดเหรียญนะคะ ราชินีถ้วยค่ะ แล้วก็ The Empress นะคะ อัศวินดาบนะคะ พลังงานของคุณนะพ่นไฟด้วยนะ ชาวกุมภ์ ไปโกรธอะไรมานะคะ มีไพ่ของแปดเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ของเก้าเหรียญ อืม เหมือนกับมันเป็นพลังงานของความรักที่เหมือนกับคุณทุ่มเทมากๆก็ได้นะคะ ทุ่มเทให้กับเขามากๆ เป็นสายเปย์ก็ได้นะคะเนี่ยชาวกุมภ์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณเป็นสายเปย์กับเขา แต่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ ดูเก่ง ดูสวย ดูหล่อ ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ค่ะ ขออภัยอยู่ดี เสียงหายนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ลุ้นกับเสียงอาจารย์นี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ลุ้นอะไร อ่ะ พลังงานของชาวกุมภ์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ คุณไปให้กับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับ มันเป็นความรักที่ ที่เหมือนคุณต้องทุ่มเทเงินทอง ทุ่มเทอะไรบางอย่างให้กับเขานะคะ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่มันเหมือนกับมันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างแอบแฝงเข้ามานะคะ แล้วก็ คุณรู้สึกได้นะคะว่า เหมือนกับ เขาอาจจะ หวังผลประโยชน์จากคุณมากกว่านะคะ ที่จะจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ ไพ่ความรักไม่ขึ้นเลยนะตรงนี้นะคะ แล้วก็คุณก็เลยสุดท้ายนะคะ เหมือนกับ คุณต้องตัดสินใจนะคะ ที่จะปลดปล่อยตัวเองนะคะ จบกับความรักครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะเคยแบบพยายามมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ดูสิ หกไม้เท้าอ่ะ ชัยชนะเป็นของคุณนะคะ Let fun อ่า นะคะ ดูสิ เหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะออกไปทำกิจกรรมไปอยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่คุณรักอะนะคะ ทำตัวยุ่งๆเข้าไว้เพื่อได้ลืมความรักตรงนี้นะคะ คือจริงๆเหมือนกับว่ามันอาจจะมีสาเหตุอะไรบางอย่างที่เขาทำให้คุณโกรธก็ได้นะคะ ชาวกุมภ์คุณก็เลยเหมือนกับตัดใจได้เนี่ยนะคะ ดูสิ มันมีความโกรธที่อยู่ภายใต้หกไม้เท้า มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกโกรธไม่พอใจขุ่นเคือง หรือเขาทำอะไรที่เรารับไม่ได้มากๆนะคะ หรือพูดอะไรที่ไม่ดีใส่เรามากๆจนคุณแบบว่าตัดเลยชับเลยคราวนี้นะคะ มันอาจจะนอกเหนือความคาดหมายของอีกฝ่ายหนึ่งมากๆก็ได้ แต่ว่าพอคุณกลับมาโสดแล้ว เก้าเหรียญ คุณแฮปปี้กับชีวิตมากกว่าเดิมนะคะ ดูสิ คุณแฮปปี้มีความสุข Let fun ตรงนี้ อืม นะ เรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าจะยังไง See you again เหมือนเขาอาจจะพยายามมางอนง้อนะคะ พยายามที่จะเหมือนกับว่าไม่ยอมให้ความรักมันจบอะนะคะ ไม่อยากให้เป็นการจากลาแบบที่มันแบบหายไปจากกันนะคะ แต่เหมือนกับว่าตัวคุณความเป็นห้าไม้เท้าอะ คุณรู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างอะมันก็ไม่เคลียร์นะคะ กลับไปมันก็เจอวังวนที่แบบเป็นอุปสรรคที่ทำให้ความรักมันไปต่อไม่ได้อยู่ดี โอ้โห สามดาบขึ้นมานะคะ หรือมันเป็นรักซ้อนเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เจ้าชู้หรือมีคนหลายคนก็ได้นะคะ อืม หรืออาจจะเป็นพลังงานชาวลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาก็ได้นะคะ เหมือนคุณไม่อยากกลับไปอยู่ในวังวนแบบเดิมแล้วที่ต้องเจอกับอุปสรรคนะคะ หรือว่า คุณไปเจอรถไฟชนกันมาหรือเปล่าเนี่ย คุณก็เลยโกรธก็เลยตัดจบกับเขาได้นะคะ ห้าเหรียญ หรือบางทีเขาอาจจะทำตัวออดอ้อนหน้าเห็นใจ หรือบางคนอาจจะมาขอให้คุณช่วยเหลือขอเงินขออะไรบางอย่างจากคุณด้วยนะคะ มีพลังงานของเด็กถือเหรียญเข้ามาด้วย หรือคุณแอบคบเด็กๆ <laughs> ที่ยังต้องการเงิน มากๆนะคะ ส่งเสียใครเรียนมหาลงมหาลัยอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ชาวกุม The Moon นะคะ แต่คุณรู้สึกว่ามันมันเศร้าแล้วอะ มัน เสียความรู้สึกมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า Wheel of Wheel of Fortune นะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับมันเป็นปาฏิหาริย์เข้ามา แต่ว่ายิ่งรักคุณก็ยิ่งทุกข์ คุณก็ยิ่งเศร้า คุณก็ยิ่งผิดหวังเสียใจ อาจจะเสียเงินเสียอะไรด้วยนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปเศร้าอีกแล้วนะคะ ขอดูซินะคะ ถึงแม้ว่าใจหนึ่งอะ Wheel of Fortune คุณจะแบบเสียดายกับความรักครั้งนี้มากๆ ว่าคุณทุ่มเทไปเยอะนะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญ แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ของหกถ้วย โอ้โห อาจารย์ว่า คุณก็ต้องระวังเหมือนกันว่าคุณอาจจะแพ้ลูกอ้อนของเขานะคะ เพราะว่าเหมือนกับเขาอาจจะมาในสไตล์ที่แบบว่าหกถ้วยอะนะคะ มีความหวาน มีความโรแมนติก เอาอกเอาใจคุณสารพัดนะคะ เพื่อที่จะกลับมาอยู่กับคุณ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าหนึ่งเหรียญน่ะจะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการช่วยเหลืออะไรบางอย่าง หรือได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากคุณนะคะ อืม บทสรุปคุณจะยังไงดี <laughs> โอ้ยชาวกุมนะคะ สายเปย์ตัวพ่อ สายเปย์ตัวแม่หรือเปล่า justice นะคะ เหมือนคุณต้องการความยุติธรรมอ่ะ มันไม่แฟร์กับคุณนะคะ อืม Strength โอ้ โอเคนะคะ คุณเข้มแข็งพอแล้วคุณรู้สึกว่าพอแล้วนะคะ มันเป็นความรักที่คุณมีแต่ให้แล้วมันก็ไม่ได้ ให้อะไรสิ่งที่ดีงามตอบแทนคุณมาเลยนะคะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้คือคุณเข้มแข็งอ่ะ คุณอยู่ได้ คุณอยู่คนเดียว ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณขาดเขาไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าคุณเข้าใจความรักในอีกมุมมองหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ เหมือนคุณเข้มแข็งแล้ว คุณอาจจะต้องกลับมารักตัวเอง แล้วก็กลับมามุ่งมั่นกับ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ความสำเร็จในชีวิตของคุณต่อนะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ อืม นะคะ <laughs> เขารู้สึกยังไงกับคุณ อาถามให้นิดนึงสิ ตกลงเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ชาวกุม คู่กรณีของคุณคนนี้ ราชินีเหรียญนะคะ ก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่ารสนิยมสูงมากๆ ใช้ของแบรนด์เนมหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ มีไพ่ของ The Fool นะคะ เก้าถ้วย โอ้โห The Fool มาพร้อมกับเก้าถ้วย สิบดาบกระโดดออกมาค่ะ โอ้ยไพ่กระโดด แปดไม้เท้านะคะ เดี๋ยวนะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้านะคะ เอาอะไรกระเด็น ราชาไม้เท้า โอ้โห เหมือนกับตัวเขาเองอะนะคะ เขา ค่อนข้างจะเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการความผูกมัด หรือจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากผูกมัดอะไรกับคุณนะคะ The Fool อะนะคะ แต่ว่าเก้าถ้วยอะ คุณอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับว่า เขาก็คบหาดูใจด้วยนะคะ แต่เมื่อคุณจะจบกับเขานะคะ ดูสิ เขากลับพยายามที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่า คุณให้เขารอนะคะ เนี่ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะนะคะ ความเป็นราชาไม้เท้า คุณคือแบบว่า ใจแข็งกับเขามากๆ คุณดูเปลี่ยนไป คุณดูไม่ใจอ่อน คุณดูไม่สงสารเห็นใจเขาแล้วนะคะ เหมือนกับสุดท้ายเขาอาจจะต้องยอมถอยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาจจะพยายามทำนู่นทำนี่ก็แล้ว แต่คุณก็ไม่ใจอ่อนกับเขาสักทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าสุดท้ายก็อาจจะต้องยอมรับการตัดสินใจของคุณที่ว่ามันเป็นการจบนะคะ แต่เหมือนเขาก็มีตัวเลือกอื่นๆนะคะ คนเนี้ยนะคะ เขาก็ไปลันลากับชีวิตได้ถึงจะไม่มีคุณนะ อืม อ่ะ ต่อกันดีกว่านะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ดูให้นิดนึงสิ ความรู้สึกของคุณ เด็กถือเหรียญนะคะ The Star ราชินีดาบ หนึ่งไม้เท้านะคะ เจ็ดดาบ The Moon นะคะ สามถ้วยนะคะ อัศวินถ้วย อืม เหมือนกับความรู้สึกของคุณนะ คุณน่ะเป็นคนที่แบบทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ เหมือนคุณตั้งความหวังไว้ คุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตกับเขา อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับเขานะคะ คุณตั้งใจมุ่งมั่นไว้อย่างนั้นนะคะ เหมือนกับเขามีอะไรที่ถูกใจคุณมากๆนะคะ ถูกใจคุณหลายๆอย่าง แต่ว่า เหมือนกับคุณไปโป๊ะอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เจ็ดดาบอะไรบางอย่างที่เป็นความลับที่เขาแอบทำอะไรลับหลังคุณจนทำให้คุณรู้สึกผิดหวังแล้วก็เศร้านะคะ เหมือนกับเสียดายที่คุณเคยให้ความไว้วางใจเขา ให้ความรู้สึกดีๆกับเขา อืมนะคะ เหมือนกับ คุณกำลัง <coughs> ลังเลมากๆนะคะ ว่าถ้าเกิดเขาสามถ้วยเขากลับมาง้อเนี่ย เขากลับมาดีกับคุณเนี่ย คุณจะใจอ่อนกับเขาไหม มีไพ่ของเจ็ดถ้วยนะคะ เดท สรุปแล้วคุณไม่ใจอ่อนนะ ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่า คุณอาจจะหวังว่าเขาจะเปลี่ยนนะคะ แต่เหมือนกับสุดท้ายอ่ะ คุณก็ คุณก็รู้ว่ามันเป็นแค่ความฝันความหวังที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า โอเค จบดีกว่า จบแล้วจบเลยนะคะ เจ็บแค่นี้พอแล้วนะคะ อย่าเจ็บไปกว่านี้นะคะ ชาวกุม โอ้ย ดูน่าสงสารจังเลยนะคะ ชาวกุมนะคะ ตัวพ่อตัวแม่สายเปย์นะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ถามให้นะคะ แล้วคุณจะเจอกับคนใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะเจอกับคนใหม่ไหม มีโอกาสที่จะเจอกับคนใหม่ๆไหมนะคะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้า แปดเหรียญนะคะ ว้าว สองถ้วย หนึ่งเหรียญนะคะ อืม อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะทำใจยากนิดนึงนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าปิดหัวใจไม่เปิดหัวใจรับใครนะคะ ก้มหน้าก้มตาทำงานทำมาหากินนะคะ แต่ตอนนี้เรื่องของรายได้การเงินของคุณเนี่ยอาจจะปังปังเข้ามามากก็ได้ จนคุณไม่มีเวลาที่จะคิดเรื่องนี้ก็ได้ แต่ว่า ในอนาคตข้างหน้าอาจารย์รู้สึกว่าอีก สองสาม เดือนข้างหน้าคุณอาจจะได้เจอกับคนใหม่ คนที่เหมือนกับว่าเข้ามาเหมือนปาฏิหาริย์เลยนะคะ ดูสิ เข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ คราวนี้คุณไม่ต้องเปย์เขาแล้ว เพราะว่าเหมือนกับเขาเป็นลักษณะของการให้นะคะ ให้และรับแล้วก็ความเป็นซึ่งกันและกัน คุณอาจจะได้เจอกับคู่แท้ที่เป็นทวินเฟลมของคุณนะคะ คู่ที่มา เป็นเหมือนอีกครึ่งหนึ่งชีวิตของคุณเลยก็ได้นะคะ คู่ที่จะได้มาหลังจากที่คุณผ่านพ้นวิบากกรรมทางความรักไปแล้วนะคะ เป็นคู่ที่จะรู้เข้าใจถึงความรู้สึกของคุณมากๆนะคะ หรือมีอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายๆกันนะคะ เหมือนกับเมื่อคุณได้เจอกับเขาอะนะคะ มันจะมีความรู้สึกผูกพันอะไรบางอย่าง ความปิ๊งปังอะไรบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะละสายตาจากเขาได้นะคะ หรือมันเป็นความรู้สึกที่แบบคิดถึงแต่เขานะคะ ไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงเขาได้เลยนะคะ เป็นอารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนมีความผูกพันอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยจะมั่นใจกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวจะได้เจอกับคนที่ดีกว่าหนทางใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ ในเรื่องราวความรักของชาวกุมที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อืม นะ อาจจะเจอในอีกไม่ช้านี้นะคะ สองสาม เดือนต่อจากนี้นะคะ ขอให้เป็นเรื่องราวของคุณนะชาวกุมนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านนะคะ อืม ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกุมทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ